เจริญสุขท่านสาธุชน ผู้ที่ ได้ร่วมกันสร้างพระมหาเจดีย์ ครอบรอยพระพุทธบาทเมืองโยนก ที่ ดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นั้น บัดนี้ เจดีย์ของเราก็สำเร็จลุล่วงไปประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เราก็จะทำพิธียกฉัตรถวาย เรียกว่าสุวรรณฉัตร คือฉัตรปิดทอง ที่ เราจะยกขึ้นสู่ยอดพระเจดีย์ ในวันที่ ห้า มีนาคม โดยที่รายการก็คือตอนเช้า ช่วงเช้าถ้าใครไปทันก็อาจจะได้ทำวัดสวดมนต์ รอบๆรอยพระพุทธบาท แล้วก็เป็นการฉลอง ฉัตรไปด้วย ตอนกลางวันทานอาหารกลางวันกันแล้ว ประมาณสักบ่ายโมง ก็จะได้ พระสงฆ์ จะได้เจริญ พระพุทธมนต์ฉลอง ฉัตร หลังจากนั้นแล้วก็จะได้ทำพิธียกฉัตร ก็กะว่าประมาณบ่ายโมงสามสิบเก้านาที หลังจากยกฉัตรเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้มีการ ทอดผ้าป่า เป็นการสมทบทุนเพื่อที่จะได้ ก่อสร้างต่อไป แล้วก็มีการทอดผ้าป่า ทองคำเปลว ซึ่งทองคำเปลวนั้นแผ่นละสิบบาท ท่านจะถวายกี่แผ่นก็ได้ เพราะเราต้องใช้ทองคำเปลวเป็นจำนวนมาก เพื่อจะได้มาปิด ลวดลายต่างๆใน องค์พระเจดีย์ ซึ่งจะต้องใช้เป็น แสนแสนแผ่น แล้วก็ท่านบางท่านอาจจะอยากจะถวายทองคำ แท่งหรือทองคำที่สามารถจะนำเอาไปทำฉัตรได้ ตอนเราก็จะมีฉัตร ไว้ ยอดของพระพลามณฑป ที่จะครอบรอยพระพุทธบาทอยู่ในองค์พระเจดีย์อีกชั้นหนึ่ง นั้นก็ เจริญพรให้สาธุชน ผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้ร่วมกันสร้างพระมหาเจดีย์มา ถ้าใครมีโอกาสก็ ไปร่วมกัน ยกฉัตรถวายในวันที่ห้า มีนาคมที่จะถึงนี้ ขอความสุขความเจริญ ในบุญกุศลจงมีแด่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันเทอญ